ใช่ไหมเอาถ้ามันหายอ่ะ คุณจะว่าคุณเป็นคนโง่งมงายเหรอไม่มีใครโง่หรอกโลกใบนี้ไม่มีใครแบบว่าบื้อหรอกเขาก็รู้ว่าทุกคนแต่ว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า เขาจนเขาก็ต้องหาวิธีการเธอว่าไอ้เศรษฐีไอ้เจริญโภคภัณฑ์เนี่ย มันฉลาดแล้วมันรวยหรือเปล่า แล้วทำไมมันถึงต้องดูหมอดูอ่ะ ทำไมมันต้องมีสินแส ทำไมมันต้องดูฮวงจุ้ยอ่ะ มันก็งมงายเนี่ยมันรวยกว่ามึงไม่กี่ร้อยเท่ากี่ล้านเท่าเงินกี่ค่าเขายังไม่เอาเลย ไปสมัครงานเขาก็ไม่เอาไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันไม่มีคุณภาพ เพราะว่าเข้าใจไหมว่าโลกใบนี้มันมีหลายมิติจะบื้อเอาแต่มุมเดียวที่ว่าตัวเองคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างอื่นไม่มี ไม่มีหรอกคุณมันบื้อแม้กระทั่งขงเบ้งที่มันเก่งๆยังดูดาวเลย มันจะไปลบอ่ะมันจะวางแผนลบอ่ะมันก็ต้องใช้เขาเรียกอะไรว่า ไอ้ซุนฮัวเนี่ยแบบมันเหมือนกับไอ้กลยุทธ์ในการรบอ่ะ เขาวางแผนเหมือนคนที่คิดทั้งหมดได้ไหม แต่เขายังไม่ชะล่าใจ เขาก็ต้อง ดูดาว ดูเดือนดูวงโคจร ดูลักษณะของดินน้ำลมไฟ ดูฤกษ์ดูยามอะไรเงี้ย มันไม่โง่เหรอมันก็งมงายบ้า มึงมันโง่แล้วโง่ยังอวดเก่งอีกเข้าใจแล้วก็จะมาแสดงโชว์ออฟว่าไอ้พวกเนี้ยชีวิตในมันอาจจะดูรุ่งเรืองในตอนต้นนะในที่สุดมันจะจมทุกคน มันไม่รอดหรอก มันไม่เหลือด้วยแล้วมันไม่มีใครช่วยแล้วมันจะตกอับมันจะมืดบอดและแก้ไขไม่ได้ด้วยแล้วก็จะไม่มีเทวดาช่วยมันด้วย เพราะนั้นอย่าไปใส่ใจเพราะว่าคนต่ำมันก็คิดแบบต่ำๆไง คนไม่มีปัญญา อ้าวจริงมันก็จะดูถูกคนแบบว่าเฮ้ยทำไมคิดไม่เป็นแล้วมันไปหลอกเขาอยู่ได้ มันไม่มีใครหรอกจะโง่ใครหลอกคน เข้าใจป่ะคนเขาเดือดร้อนน่ะเขาคิดว่าทางนี้เป็นทางที่จะรอดเขาก็มาลองดูใช่ป่ะเมื่อเขาไม่สมประสงค์แล้วเขาไม่สมหวังเขาก็ไม่อยู่เขาก็ไม่มาทดลองเขาไม่เสียเวลาหรอก มันมีการเรียนหนังสือกันสมัยนี้ไม่ได้เป็นคนโง่มันไม่ได้เป็นแบบว่าพวกชาวบ้านชาวเขาอยู่ในรูในถ้ำเขาก็เรียนหนังสือทุกคนหรอกเผลอๆในคนพูดเนี่ยการศึกษาก็ต่ำ เศรษฐพูดง่ายฐานะก็ยากจน ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ แบบไม่เจริญรุ่งเรืองอ่ะ ไม่มีสิทธิ์หรอกที่จะมาเป็นหัวหน้าคนเพราะว่าจิตมันแคบ และมันก็ยัง เป็นผู้มีจิตอกุศลถ้าเป็นปากก็เป็นปากหมา เข้าใจป่ะพวกว่าลบหลู่ดูหมิ่นไงปรามาสไงแล้วตัวเองก็ไม่ใช่จะดูดีนะ ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าดูเลิศเลยนะตัวเองก็ตกต่ำอยู่นั่นแหละ ไม่ว่าเขาเนี่ยคนนั้นไม่ดีคนนั้น อย่างนั้นตัวคุณมีความดีเลยนักหนาเอาความดีคุณมาดูหน่อยดิ ไม่มีความดีมีแต่ตำหนิคนอื่นให้ตัวเองดูดี ทำร้ายคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูโด่งดังเด่นดังแล้วดูสูงส่ง นั่นคือวิชาของคนเลวคนทรามคนชั่ว คุณต้องเอาความดีของคุณนั่นแหละชนะคนอื่นเขาไม่ใช่เอาอะไรวิธีการไปเรื่อยเขาไปฟันเขาให้เขาต่ำเพื่อตัวเองจะดูสูงคุณก็สูงไม่ได้เพราะคุณไม่มีความดีเข้าใจป่ะไอ้พวกคอมเมนต์แบบประเทศเนี่ย <laughs> แม่งยิ่งกว่าขี้มีประโยชน์มากกว่ามันอีกเข้าใจป่ะ เอาจริง เอาจริงขี้ยังทำประโยชน์ได้พวกนี้มันไม่มีมันมีแต่ทำลายอย่างเดียวมันไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นวัสดุหรือไม่ได้เป็นอะไรที่ทำให้เกิดประโยชน์เลยบั่นทอน เข้าใจแต่ทำให้ว่าห่วงคนอื่นไม่ต้องห่วงคนอื่นเราห่วงตัวเองเอารอดหรือเปล่า จนอยู่เลยเป็นหนี้เป็นสินจ่ายเขายังบางคน ปากดีนะยังไปดูสภาพไปดูโปรไฟล์นะยากจนน่าสงสาร ตำแหน่งก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรนักหนาขี้ข้าก็อยู่ดีไม่ใช่จะมีสติมีปัญญาอะไรแบบสูงส่งดูแล้ว วินัยก็ไม่มีระเบียบก็ไม่มีบุญก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแต่ว่าอยากเด่นอยากดังด้วยการคอมเมนต์ เพื่อให้คนอื่นดูตกต่ำตัวเองจะได้ดูดีทำเป็นว่าหวังดีปรารถนาดีคุณจะบ้าเหรอไม่มีใครโง่หรอก เอาเรียนหนังสือกันหมดแล้ว คุณจะไปหลอกเขาได้ยังไง อย่าเอาภาพพจน์ตัวเองด้วยการไปด่าคนอื่นเขาเลยใจเปล่ามันมีประเภทนี้เขาจะ มาวัดกันเลยคุณจะเอาแบบไหนการค้าก็ได้คุณจะเอาแบบไหนการปกครองก็ได้จะเอาแบบไหน เรียกว่ารัฐศาสตร์จิตวิทยาแล้วก็เศรษฐศาสตร์การอันได้ทุกรูปแบบไม่มีโง่คุณหรอก ไม่ได้ซีพีจะรวยได้ไง ฉลาดกว่าคุณมันมองคุณไปข้ามเลยว่าคนอย่างคุณเนี่ยนะ จะดวงตกเมื่อไหร่ และเขาจะไล่คุณออกเมื่อไหร่ คนอย่างคุณนี่นะให้ไปทำงานขยายสาขาไม่ได้เพราะคุณเป็นคนต่ำ คุณเป็นคนแคบคุณคุมคนไม่ได้ โงเ่เฮงคุณก็ไม่ได้ลายมือคุณก็ไม่ใช่ดวง อะไรแล้วเขาเรียกอะไรว่าไอ้ดวงที่มันจะขึ้นลงเนี่ย ราศีคุณไม่ได้เลยคุณได้แต่ขี้ข้าอยู่ในโกดัง เข้าใจป่ะไอ้พวกที่มันดึงไม่เจริญนะ และเทวดาก็ยัง ไม่เลิกมันอีก
ก็อย่างนี้นะคะหลวงพ่อหมายถึงว่า นี่ลูกไม่รู้ว่าลูกจะเข้าใจถูกหรือเปล่าก็เหมือนกับอย่างคำที่ขององค์ ที่เขามีอะไรนะที่เขาบอกว่าพุทธวจนะอันนี้ลูกยังไม่เข้าใจนะคะ กับพุทธวจนะที่ลูกไม่เข้าใจเพราะลูกไม่ได้ศึกษาตรงนั้นนะคะแต่มีคนศึกษาแล้วเหมือนประมาณว่าบางกลุ่มเขาเข้าใจว่า บางคนหรืออาจจะเป็นกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งที่เขา กลายเป็นว่าเอาพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นศาสนาว่าเขาคิดเข้าใจว่าเป็นศาสนาที่เป็นความเชื่อทำไมไม่ทำเหมือนพระพุทธเจ้าที่ว่าให้ปฏิบัติเรียนรู้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่ออะไรประมาณนี้ค่ะ
เรียนรู้เองก็ไม่ต้องส่งลูกไปโรงเรียนนะก็เรียนรู้เองให้ลูกเรียนเองให้ลูกไปหากอไก่เองให้ลูกไปหาขอไข่เองให้ลูกมึงไปบวกลบคูณหารเองลูกมึงจะโง่หรือจะหาเจอเปล่า เขาถึงต้องมีครู
ลูกเลยสับสนตรงนี้ว่าอ้าวแล้วพุทธวจนะนี้ท่านไม่ได้ออกมาจาก
คือเข้าใจว่า พุทธวจนะเนี่ยนะ ถ้าจะเอาเนี่ยก็ถามว่าคนระดับไหนที่จะไปเรียนรู้ คุณเอาเด็กอนุบาลจนถึงป.4 คุณเอาจากพุทธวจนะคุณก็ตายแล้วไม่เชื่อฟังพ่อแม่กอเอ๋ยกอไก่ครูอนุบาลก็ไม่ต้องสอนมันเด็กเพราะไปฟังคนอื่นใช่ป่ะคุณก็ต้องเอาคนแม้แต่คนที่แก่แล้วถ้าเขายังไม่มีเบสิกเรื่องธรรมะคุณก็ต้องให้เขาไปเริ่มจากการทำทานแล้วคุณก็ต้องให้เขาไปเรียนรู้จากคนน่ะ คนอะไรวะคนที่เขาอ่ะพอจะมีการสื่อสารบอกกล่าวเราได้ว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษแล้วเขาก็จะเป็นบุคคลที่เรียกว่าให้ความรู้ให้ประสบการณ์เราได้ อย่างเธอเนี่ย ถ้าไม่เคยเจอพระสงฆ์พระเจ้าเธอก็จะ ไม่เคยได้ฟังธรรม ไม่เจอเพื่อนดีก็จะไม่เข้าวัดใช่ไหมไม่เจอบรรยากาศสังคมพ่อแม่ที่เขาเคยเกี่ยวข้องกับบุญกุศลเธอก็จะไม่รู้จักเพราะนั้นเธอก็ต้องฟังเขาก่อน การฟังเขานั่นก็คือการเรียนรู้จากเขาหลังจากนั้นเธอก็มีการพัฒนาการไป พัฒนาการไปก็มีคำถามว่า พัฒนาการเธอพัฒนาการไปถึงจุดที่สูงสุดแล้วยัง ถ้าสูงสุดแล้วเนี่ยทีนี้เนี่ยแม้แต่พระเจ้าเธอก็ไม่ต้องฟัง เพราะว่าเธอต้องฟังสัจธรรม เธอต้องฟังความจริงแต่ว่าความจริงและสัจธรรมเนี่ย เธอจะเข้าใจได้ด้วยตนเองหรือเปล่า ถ้าเธอเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเธออาจจะเข้าใจได้ตนเองถ้าเธอไม่ได้เป็นปัจเจกพุทธเจ้า เธอต้องฟังสัตบุรุษเพื่อเขาจะบอกสัจธรรมเธอ สัจธรรมเนี่ยจะไปหาพระพุทธเจ้าได้ที่ไหนสัจธรรมก็ไปหาจากสาวกถ้าเจอพระเจ้าไปหาถ้าไม่เจอก็ต้องเจอสาวกสาวกเขาก็ได้แนวทางแล้วก็วิธีการของพระพุทธเจ้ามา เมื่อเขาได้แนวทางวิธีการพระพุทธเจ้ามาเขาก็เอามา apply ให้คนในสมัยเนี่ยสื่อสารกันรู้เรื่องมาเราจะพูดแต่บาลีหรือพูดแต่ไอ้เขาเรียกอะไรว่ามันเหมือนกับ พฤติกรรมของคนโบราณเนี่ย มันก็ไม่ได้มันก็ต้องพูดในสมัยปัจจุบันที่มันเข้ากับปัจจุบันได้เพราะนั้นที่บอกว่าฟังแต่พุทธวจนะ มันก็ต้องดูหลักเกณฑ์และก็ดูหลักการทุกคนเนี่ยนะถ้าได้หลักเกณฑ์หลักการนะ ก็ขอให้มันไปถึง ความสำเร็จเช่น ภูเขาลูกเนี่ย บนยอดมันเนี่ยมีทรัพย์สินสมบัติ และคนที่เคย รู้ว่าเดินเส้นทางเนี่ย จะไปถึงทรัพย์สินสมบัติใช่ไหมแล้วก็เขียนไว้ เขาเขียนไว้ก็คือพระพุทธเจ้าเขาเนี่ยท่านก็บอกวิธีการไปแล้วคนที่เรียนตามก็เรียนตามไป แต่คนบางคนมันอาจจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับภูเขาลูกนี้เขาก็ต้องบอกว่าการขึ้นภูเขาลูกนี้เนี่ยขึ้นทางนี้ก็ได้ คุณอาจจะต้องผ่านตรงนี้ไปหน่อยผ่านตรงนี้หน่อยข้ามน้ำไปหน่อยปีนต้นไม้ไปนิดนึงคุณก็ขึ้นไปถึง แล้วคุณอยู่ฝั่งนี้คุณอาจจะเดินลาบเลียบขึ้นไปก็ได้หรือคุณอยู่อีกฝั่งหนึ่งคุณจะใช้วิธีการที่ต่างกันแต่เป้าหมายก็คือถ้าบนยอดเขาที่จะมีสมบัติที่คุณจะได้มันมา เพราะนั้น พุทธวจนะแนวทางพุทธเจ้ามันก็เป็นแนวทางที่เป็นเบสิกแต่วิธีการจริงๆเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณอยู่ในบริบทและก็อยู่ในภูมิประเทศ จุดใดถ้าจุดนั้นเธอต้องไปเรียนกับคนจุดนั้นว่าคุณเคยขึ้นมาอ๋อฉันเคยขึ้นมาแล้วเธอต้องเตรียมข้าวของไปแบบนี้แบบนั้นและเธอจะต้องเตรียมอุปกรณ์ไปอาหารไปเธอต้องใช้เวลากี่วันกี่วันเธอจะถึงตรงนี้ อะไรก็เธอจะไปฟังกับใครเธอก็ไปฟังกับคนที่เขาเคยขึ้นจากมุมหนึ่ง เพราะนั้นไอ้คนที่มัน monopoly แบบว่าจะไปขังคนอื่นเขาไว้วิธีการเดียวบ้าเหรอ ไม่มีใครฟังธรรมะจากพระเจ้าหรอกผ่านไปแล้ว2,500 ปีเขาก็มีแต่สาวกที่เขาเข้าใจ และคำอธิบายบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยมัน make sense หรือเปล่ามันเป็นความเป็นไปได้หรือเปล่ามันสัมผัสได้ด้วยตัวเองแล้วมันใช้การแล้วหรือเราฟังแล้วเรามาเปรียบเทียบแล้วมันเป็นประโยชน์เปล่า มันก็แค่นั้นเองมันไม่มีอะไรที่ต้องฟังทุกคำกูท่องไม่เป็นหรอก ท่องยากเลยแล้วภาษาบาลีภาษาอะไรเลย เข้าใจไหมแต่เราพอเข้าใจหลักการก็พอแล้วเข้าใจ
ก็เหมือนกับว่าให้ตรงกับจริตตัวเองใช่ไหมคะ
ตรงกับจริตของตัวเองก็ถูกต้องแต่ว่าจริตของตัวเองเข้าข้างตัวเองหรือเปล่า จริตของตัวเองมันก็อาจจะมีจริตที่ทำให้เป็นการกีดขวางใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าโอเคเราก็จะมีจุดบกพร่องตรงนี้ใช่ไหมอะไรเป็นการแก้ไขจุดบกพร่องเพื่อที่จะไปถึงการพัฒนา เข้าใจป่ะเพราะว่าทุกคนเข้าข้างตัวเองก็จะทำงานแบบนี้ไง ฉันทำงานฉันถนัดแบบนี้ถนัดตื่น8 โมงก็ตายแล้ว ใช่ป่ะก็ฉันเป็นแบบนี้ไงก็8 โมงมันไม่ทันกินไงคุณก็ต้องตื่น5 ตี 5เดี๋ยวจะได้มีเงินไงใช่เปล่า อันนี้ตอนนี้โดนเหรอ ไอ้พวกแบบว่าฉันทำอย่างนี้ไง ฉันจะนอนให้ได้ครบ8 ชั่วโมงไม่8 ชั่วโมงฉันตายแน่มันก็คิดเอง ใช่ป่ะแล้วก็บอกว่าฉันไม่มีเงินถ้าทำเธอมาตื่นก่อนหน้านั้น ใช่ไหมสัก ตี 5ช่วงตี 5ไปรับงานส่งหนังสือพิมพ์เนี่ย มันก็ได้เงินอีกใช่ไหมหรือหากิจกรรมอะไรทำที่มันไม่ได้ประโยชน์ใช่ไหมแล้วมาบอกว่าไม่พอกิน เพราะว่าฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ต้องดูก่อนความเป็นจริงถ้าให้เธอไม่นอนเลยก็ไม่ได้นอนมากไปก็ไม่มีประโยชน์เธอก็ต้องคิดว่า ถ้าเธอสบายแล้วเธอก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปเดือดร้อนแต่ถ้าเธอก็ยังรู้สึกว่าเธอมีภาระมันยังมีเวลาที่จะแปลงมาเป็นทรัพย์สินมาเป็นโอกาสเธอก็ยังต้องบริหารจัดการกับมันให้ได้ อันนี้มันก็อาจจะมีเรื่องของวิธีคิดด้วย เพราะว่าเธอไปหาคนที่มาคิดแทนเธอ บางทีก็ยากบางทีเธอคิดเองก็ไม่เป็น มันก็เลยต้องไปเจอ บัณฑิตไงเขาถึงหาไปหาคนที่เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เป็นสัตบุรุษเขาก็จะแนะนำเป็นวิญญูชนเป็นคนที่แบบว่ามีประสิทธิแล้วก็มีความสำเร็จ มีคุณภาพและเขาก็จะบอกกล่าวเรา เราก็เอามาเปรียบเทียบสิ่งไหนที่เราทำได้เราทำสิ่งไหนเราทำได้เราก็ต้องข้ามไปหาอะไรที่มันใกล้เคียง มันจะไปก๊อปปี้ 100% ไม่ได้แต่ว่าไม่เอามาเลยก็ไม่ได้เพราะว่าเขาสำเร็จเพราะว่าแนวทางแบบนี้ เพราะนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยมันมีโอกาสเป็นอาจารย์เราได้ทั้งนั้นแหละถ้าเรารู้สึกว่าเรายัง ติดขัดและยังไม่ผ่าน คำถามที่อยู่ในใจที่ยังไม่ได้รับคำตอบ มันก็ต้องพยายามขวนขวายหานั่นแหละ นี่ปัญหาหรือเปล่า
เลยนะ